หูเหลี่ยมๆเลย โอ้ เอาเอาคุกซึกกระซ้ำมาได้มัน คุกห้องครับมีไรน้อยพอ วันนี้เฮามาป่าเลยทุกคนวันนี้เฮามาป่าด้วยรถคันนี้นะเฮามานำกันอยู่ห้าหกคนนะอ่าทีมงานกำลังมานำหลังนะค่อยมาก่อน อันนี้บอลที่เฮาอยู่วันนี้นะนี่เป็นน้ำไหลจอกจอกได้ คักได้ นี่คือเป็นลานบักใหญ่แล้วได้นี่น้ำจะไหลมาตรงนี้ถ้าว่ายามหน้าฝนนี่น้ำก็จะโอ้โหเต็มเลยแถวนี้นะก็เป็นบอลที่ เหมาะสำหรับการกางเต็นท์นะแถวนี้นะและก็กลางคืนเวลานอนก็จะโอ้เห็น ดาวเต็มฟ้าเลยนะทุกคนนี่ เป็นแบบโอ้งาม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 นะ อันนี้ไกลจากอ่าทางเส้นทางเลขเก้านี่ห้าสิบโลนะหาวัดแทกมาเรียบร้อยนะ อ่าบนนี้ก็จะเป็นหินแบบ โอ้ เป็นจิมที่ใหญ่เลยนี่ทุกคน นี่ <laughs> นี่เป็นรูปได้นี่ว่าขออนุญาตนะ <laughs> นี่อันนี้นี่ คือความยาวนี่ก็ประมาณสองเมตรนะหน้ากว้างเมตรหนึ่งนะนี่เป็นรูปจิมบักใหญ่เลยนี่ <laughs> นี่ <laughs> และข้างนี้ก็จะเป็นน้ำตก นะ ตกน้อยๆเนี่ยเมื่อแรงเขาจะนอนอยู่แถวนี้แหละเพื่อฟังเสียงน้ำไหลนะ แต่พูดก็จะเป็นดอกไม้งามๆนี่นี่ นี่ดอกก็เป็นดอกเหลืองๆดอก เพราะว่าแต่ละปีเขาก็มักมาแถวนี้นะมันมันคักมันงามนะ ก็คือเส้นทางเนี่ยโอ้ กะ ยากพอสมควรอยู่แต่ว่าทรงหน้าแล้งนี่ก็คือมาได้ถ้าหน้าฝนนี่โอ้โหทุกคนมาไม่ได้เลยแถวนี้นะทางมันยาก อันนี้เป็นเงื้อมหินเนี่ยทุกคนเลยนี่ เงื้อมหินที่งามงามได้นี่ เวลาฝนตกฝนลิ่นเราก็สามารถที่จะมา อ่าอยู่แถวนี้ได้นะมาชนแถวนี้ได้นะ นี่เขาก็มาพักผ้าอาศัยอยู่ได้แถวนี้ก็ได้ งาม เป็นเงื้อมหินที่อันน่ะ เลิกอยู่ ถ้าว่าหน้าฝนนี่ก็น้ำไหลได้แต่ว่ามันมันก็สิบ่ย้อยมาปานใดดอกมงนี้ก็จะเป็นบ่อนที่แบบว่าเออนอนคักได้นี่ เป็นบ่อนนอนนี่ เป็นบ่อนนอนที่แบบว่า พอดีหลังเลยนะนี่นอนปุ๊บพอดีได้ได้คนหนึ่งนะ โอ้งาม เป็นเงื้อมหินทุกคนเลย แต่ว่าถ้ามาปุ๊บก็จะเลยเห็นน้ำไหลเลยงามนะ เอาทีมงานก็มาแล้วบัดนี้ นี่ท้องฟ้างามนะท้องฟ้าเปิดแล้วก็น้ำไหลค่อยๆนี่ เอาทุกคนเลย เดี๋ยว พักอยู่นี่แล้วก็หาอยู่หากินก็อาจจะนี่บ่บ่ผมอ่ะ <laughs> ป่าอยู่ทุกคนเลย <laughs> อาจจะเจอป่าคือเก่า นี่น้ำไหลงามงามเลยทุกคน แต่ว่าอีสองเดือนข้างหน้าสามเดือนข้างหน้าน้ำพวกนี้ก็จะหมดไปเลยนะเพราะว่าอ่าน้ำบ่อยุงเทิงนั้นอ่ามีอ้อแล้วน้ำพวกนี้ก็จะมีไหลนะ นี่ นี่คือมันอยู่บนเสาเสานะ นี่ เอาก็มากับตัวนี้ละนี่ ตอดเขามอกมอกอยู่ เอามาต่อเอาหมูมันเพราะว่าสงในนี่ไก่ป่ากะ มาหลายอยู่นะเพราะว่าสงนี่สงไก่ขัน โอ้เสิงอย่างนี้บ่มีบ่มีไผรู้จักหรือบ่ อ๋อ บ่ไก่เสิงอัน <laughs> เข้าไว้ เข้าแล้วก็โหดม้วยเนาะ
เออ
บ่แดกพอยังเสิงวันนี้เลย
ปลาแดกกระเสียงไว้
ยังครบมาเลย
ยังครบทุกอย่าง
แต่ว่า
นี่ครกเฮา
อ๋อโคกอันนี้
อืม
ปัดจ้ะ คักเนาะ เข้านี่ยังครบฮะแต่ว่ามีอันนั้น
มีหมดมีหมด
หมดหมดมากิน อ๋อ มียังมีมีอีก
มีมี
อันนี้มาอยู่เฮิงบ่ได้มาอยู่นี่
โอ้ เพิ่งเติมไปได้ลายอันนั้นเหมือนอาทิตย์เลยอาทิตย์ปลายเลย
อ๋อ แต่พ่อยังมาพี่แล้วสิเนาะ
อืม
มันงาม อ๋อ
ลายจังหลังเนาะ
อืมนี่คือตุกขันนะมั้ง กินหมูหมดแล้วเนาะ
โอ้ล่างเอาก็ได้
เออแม่น เอา
เปลี่ยนเลยได้โคตร
เอา เปิดบอกดูว่ามีอย่างแน่
เนี่ยแทงให้
เออ
มากอก
มะกอกนี่
เป็นโน
นี่
กับเป็นนัว
โอ้กระเทียมในช่วงใส่บ่มีอยู่
แล้วก็เข่าเออฮะ
เขา
เอา
อย่างนั้น
สำนันแหละ
โอเคพอไปยังบ่มีกระเทียมบ่ไปยัง
มี เดี๋ยวพาแนบมี
พันแอนพันแอนมีอยู่หรอกน่าจะมีเพราะว่าปกติก็เมียให้กิน
โอ้มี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 
เมียเพิ่นให้กินแต่กระเทียมกับข้าว
<laughs> อันนี้นี่ อันนี้มันคกสุกเซินนะนี่บอกไก่ปลาไว้นี่นี่คันมันบ่มีคกนี่ก็ถือว่าตัวนี้ใช้งานได้นะ
เราพูดได้มาก
ตามใช้ตามแก้วซื้อ
เอาได้
นี่เอาไว้นี่อันนี้เพิ่นเซิงไว้ได้ ยันคนเห็น <laughs> แม่บอกไก่
อ่า
เซิงไว้นี่เนาะ
เสียงไว้
เออ
พวกเครื่องของอะไรยังก็ยังปะไว้
อ๋อ
พอเฮามาก็สบายเฮาบ่ได้ถือมาเลย
เออแมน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 
รอบนี้ปะไว้อีกแต่ว่าสิไปปะไว้อยู่เทิงบัดนี้
เออ
รอบนี้คิดคิดปะพี่ว่าสิไปผู้
พอพยานหมด อืม
ว่าสิไปโซนน่ะเลยบ่ได้ไปจ้ะ
เออบ่ไปก็ได้เอาแถวนี้ละ
เออ
โอเค มาแต่ละเธอกินมักแตงทุกคนเอ้ยบ่มีแนวกิน มาทำอิฐกันเลย มื้อแรงพอละจังกิน หากินหั่นกินนี่
อย่าชุน
อย่าให้มันล่นนะ
เออนี่ป้าตัว โอ้ ทำลายแตะเถอะเนาะ
อ๋อเป็นตะกินอย่างนี้เนาะ
ปรุงแล้วเนาะ
อืม
เออ มีอย่างนี้ตับไก่บ่มีอย่างนะ
อืมปิ้งเด้จักปิ้งหยังได้
ปิ้งมา
บ่แล้วปิ้งไก่นี่แหละหากว่าจักชวนได้
โอ้
โอ้ปิ้งตับ
อ่าอ่า
แล้วพ่อบ้านบ่กินได้ปิ้งตับนี่นะ
โอ้ บ่กินบ่กินกินกิน อืมใช้อันเข้าเฮาน่ะอันตัวไหนพี่บ่ตัวไหนแน่เอาเอามาซื้อกันเบิ่งดู
ออกมาหมด
นี่นี่อันนี้เข้าเจ้าของอันนี้นี่เต็มมาแต่เฮิรนนี่ <coughs> นี่เด้อเบิ่ง ดู
สิมึงดู
บ่บวงลายเนาะเดี๋ยวมันสิหมดเนาะ
สิมึงผู้ผู้ประตำผู้ปรุงก่อน
อืม
อืม โอเคโอเค เอากินไปทางมาก่อนนั่นคือเฮ็ดอันอันนั้น
เหมือนตอนหู
ไม่ไม้ตอม อ้าวทุกคนโอ้โหมามามาป้ายามนี้ ถ้ามันยะแม่ไม้ตอม
จะมาหัวบาบอลเนาะ
เอาเข้าทุกคนเลย แมลงเลยจะหากินนะจะได้กินหรือกินแล้วแมลงเอ้ยมาตัว แห้งสางแล้วนี่เหรอ เฮ้ย อืม
บ่ได้ธรรมดาเด้อ
แกมาทางปลายบ่
เออ ยกได้บ่ทางนั้น
เนี่ยผมว่าโอเคโอเคโอเคเอา ที่จริงมันก็ไม่นักนะมันใหญ่ซื่อ อ่าไป วันนี้ เอานี่พอเลย ทีมซ้ายได้ขวาได้หนึ่งสองสาม
สอง
ฮึบ
อ่ะ เดี๋ยวแล้วเนาะตัวนี้ใช้ยาวเลย นี่จะตั้งบ่ได้ฮะจะดังละ
เจ้าของเพิ่นไม่ทันได้เอาไปโต้แล้วนี่เนาะมือเสาเพิ่นนี่เนาะนี่
เสาตกเสาเดี๋ยว
นี่ <laughs> ยังอยู่
มันเงาเลย
นี่
เจ้าของบ่พาไป
<laughs> เอา เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วทุกคนเริ่มบัดนี้ได้ มีแต่นึ่งข้าวบ่นั่นเลยอุ่นข้าว
เออ
ข้าวพอกินบ่
โอ้ข้าวเย็นก็ยังหลายเด้อ
ยังลายกับดังไฟเลยซื่อสะ
มันเจอกันยังหนึ่งเพิ่มเลย สิกันมึงก่อน
ข้าวเฮาเพียบข้าวเฮา อากาศพอดีเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
เย็นสบายสบายเลยว้าเจ้า
บ่หนาวอีกพอดีเย็นๆเลยนะ
บ่หนาวบ่หนาวบ่หนาวนี่ หมอกับเมืองหนาวที่มันอยู่ในเฮานะ
คันกะว่าหนาวนะเบาไก่ติดหนี้แล้วมันติดหนี้น้ำซองมือพอ
อ๋อ อ๋อบ่อาบน้ำ
เบาไก่นะ
<laughs> มาป่าในโซนนี้นะอากาศจะดีดีเด้นึงพอเย็นดีพอดีเย็นเลยทุกคนเลย
เอาได้
แต่ว่าถ้าเดินเดือนสี่ต่อเดือนห้าแล้วเดือนหกแล้วในโซนเวลานั้นจะฮ้อนแต่นี่ อากาศดีเย็นหน่อยหนึ่งนะ เอา เอา มองนี้ละคักสุด นี่ อันนี้ทางบนอยู่แล้วนี่ละนี่
เปลี่ยนแล้ว
ง่ายๆนะบนอยู่เฮาพูดบนนอนคอยพูด ตุโตนอยู่พูด
บ่
<laughs> นอนอยู่ในถ้ำ
ทบิดกันใกล้กันเหรอนะประมาณ
<laughs> เออเป็นไร
ประมาณสุดนะ เปลี่ยนแล้วมัน
เออเอายันหลากหลายสิ่งกลเนาะ
แมน
โอเค <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายแต่เฮา อันนี้ต้นสังนาวอันนี้ต้นสังนาวนี่เดินหน้านี่ ถือว่าเป็นดอกได้เพิ่นนี้นี่เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มก็จะเป็นจูจีออกมาแล้วนี่นี่
เออ กกตัวนี้บ่
นี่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 เป็นจูจีออกมาแล้วนี่ มันมันจะเลืองเลืองคือดอกคูณดอก
หอมบ่
บ่บ่หอมแต่มันงามช่วงตรุษจีน เขาจะมักมาซื้อไปประดับบ้านเขามาช่วงตรุษจีนพวกจีนพวกเวียดนะนี่ นี่ดอกข้างนาวบ้านเขาเอิญ
แสดงว่า ของจีนกูจีนเนาะ
อืม
อ๋อ
หึ นกยังหองนะ
นกเขา
อ่านกเขาหองเลยทุกคน เริ่มคำแล้วเนี่ย
ยังไป
แต่ไหนนายพาน
โอ้ยบ่มันบ่มัน
ปืนมาเข็นค่าแล้ววะ
หึ บ่ได้เลย
บ่ได้ยังเลย
เอาเลย
บ่พอยังเลย
นี่ไก่ไฟในห้องมีเอามาแต่งมาเสร็จเสร็จ
ฮะกู
โอ้
เด้ยังมีมาลุงเด้
เออมารุง <laughs> เอา
ต้องห่วงนะป่า
เดี๋ยวปลามองจะน้อย
ปลามองก็มองเอามีความหวัง
แถวนี้ป่ามันหลายได้แถวนี้
เออมีหวังมีหวังปลามองก็มอง เอา จะได้บอกใกล้ไปหาอย่ามองเชื่อมองปลาไว้แล้ว
ช่องดัง
<laughs> โชคดังเอา
มองมองนะบางยาวๆ
อืม
เพิ่นบ่ได้ใส่นะ
เออเออ
เพื่อสิสุดน่ะพอแห้ง
ยาวแล้วก็ยุงอีกเบาไก่บ่ได้อันให้อันมองเบาไก่บ่
เออ
เก็ดป้ากับบ่ปลดออกอีกเนาะ
อืม เนี่ยเดี๋ยว
บ่มีได้ รุ่นนี้
อืม
รุ่นสะสมเด้
คักขนาด
อืมเอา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 
สะสมไว้
เดี๋ยว อ่านายพรานนะใครมันตะงอยงอยมานั่งงอยมาเลยแม่นโลด บ่ได้ยังไหน
บ่พอมันล่ม
มันล่ม
โอ้
มาล่มสำเร็จ
สาเหตุที่มันบ่ได้คือมันล่มด้วยนี่
เอาไปมีมีเจอลม
เอออ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอามีเนื้อแก่อยู่ นี่น่ะล่มนี่คือในพรานจะมีเห็นสัตว์เด้ เวลาเขาไปจอบแล้วมัน อยากอยากยิงอยากงาหาก็มันยิงบ่ได้แล้วก็สัตว์ก็มีเห็นนะ เวลายิงไปถือ เวลายิงออกไปมันก็มีถือเพราะว่าไม้มันสั้นนะ
อันทางอันนั้นมันสิออกเสดานแล้วล่ะ
อันนี้นี่กินกาแฟ
จะลงไป
แม่น
อ๋อ
โอ้ยบำรุงกันแล้ว
เดี๋ยวจะเจอได้
บ่ได้ลง
ไงตุ้ยเรื่อง
มีนะ
เดี๋ยวได้นี่
ควรได้บ่บอลจ้ะ
ก็หึ้นไปพวกหึ้นไป
เออ หมอนพนอนเป้าเว้ย
ห้องนะแม่
แต่ละคน
นี่นี่ก็ได้
นี่
หล่อชื่อกัน
ไหนกันนี่
นี่
ยังโหดนะ
อ๋อตัวนี้ไปถึงมาหัน
เออ
ตัวนี้ตัวถึงมานี่
โอ้ยหลายคนเลยนี่
อ๋อจุ่มกันอยู่นี่สามคนได้สบายเลยนี่
สามสี่คนฟู
อ๋อเถอะ
นี่เฮา คักแล้ว
นี่ละไม่สองอันเลย
นอนเอาบรรยากาศคักๆเลยเนาะ คักเนาะ
ซื้อลิ้นนะซื้อที่แล้ว
นี่ไป
ซื้ออะไรซื้อตะกะแตน
ข้างในอยู่
บ่บ่บอนผูกสายเทิงพี่บ่
นะนี่บ่ล่ะ เอาเลยแหละถ้าเรือก็จัง
บ่ยากบ่อึดบ่ยาก
หาคอยหาเอาดอกเฮา
บ่เลยกันนั่นก็สิผูกครับ
ไปกับบ่มี
นี่
บนพูดกันยังบ่จ้า
กันนั่นก็สิผูกให้มันเต็มเลยเลยนะผูกนี่แหละ
ได้เวลาไปหาจับจองบนพักบนเช่าเลยได้บ่
เอาฮะเลยเอ็ด โอ้โตหึ่นหึ่นเลยเนาะ ผลิตภัณฑ์อันมุ้งไปเชื่อเมื่อนะมุ้งมานะ
โอ้ยมุ่งบ่สำคัญ
มันสำคัญในนาแรงนี่เนาะ
อืม
โอ้ยมา
ยุ่งหลายอยู่แล้ว
บ่
อืม
มียากันยุงอยู่
โอเคโอเคอ่า
อืม ลูกพี่เพิ่นรอบคอบเด้
เอาโก้เพื่อหมด
อยากกันยุ่งมีโอเคอยู่
มาเล่นอยู่จักโล
เดี๋ยว
มาเลี้ยงยุงโดยเฉพาะแล้ววะ
เอฟ อ่า
เอามาเถอะเอามาเถอะ
กินก้อนบ่นี่
บา ดทุ
กินก้อนไปก้านบ่นี่
มันคืองามถนำกัน
เออนี่
ตักเอา
<laughs> เอาตักเลยตักเลยตักเลย เอา ตักเลยตักเลยตักมาเททั้งนอกเออโยม
ตักเอาแล้ว โอ้
อืมเอาเทออกมาเลย น้ำที่มีงามเทออก
เป็นได้
อ๋ออันนี้นะโมเมนต์เป๊ปซี่เนาะนี่เนาะ
บ่แล้วกาแฟเห็นไหม
กาแฟโอ
มันจ้อกมันหน่อยเด้อ
ย เอาอันนี้ก็คือกันอีนี่กัน บัดเฮ็ดแล้วนั่นไปใช่ไหม
มันก็หด
มันหดแล้วบัดนี้โอ้ยเนาะ
นำทอดเพราะ
พอแล้ว
พอแล้วมันจาง
เชียวเต็มจอกเลยบ่
เขย่าเลย
อ๋อบ่มีจอกเนาะกระบังไม้ก็มีแถวนี้
ก็ไม่บ่มีไม่ผ่านเท่านี้
อืมเอาสิ
อีกจังหน่อย
อ่าโอเค
อ้าว อ้าว
เอากิน กินแล้วชุดโตก็นอนรับอยู่บ่ได้กินนี่นะ
ฮะ
ฮะ
กินได้บ่
ฮะ บ่
นอนหลับอยู่
กินกาแฟกลางคืนนอนรับบ่
รับได้เฮาได้
หลับสบาย
อากู ยอมแล้วครับสิ
พ่อบ้านบ่กินบ่
บ่เลยบ่กินแล้วนะ <laughs> กินแต่ตั้งรออยู่โอ้ยยอมเฮา
อันนี้บ่บ่ติตะปงหัว
อ๋อ
หลับปิ๊บ
ทุกคน หนักงูกระบาดทุกคน งูนี่พี่ท้ายแห้งกันเลย นี่นี่นี่ โอ้ หัวมันคือหัวเคกับคำนี่นะ ผิดนี่ให้แห้งกันนั่นเลย นี่นี่นี่เละเลยเละเลย นี่ นี่ ไม่ได้ยาวเลยนะ โตมันเลย โอ้โห อันนี้ เละเลย อันนี้นี่นี่ นี่คือโตนี่ โอ้แหลมๆเลย นี่ไปแล้วไปแล้วแม่นมันงูบาได้ปะ
อืมอืมกระบาโหคิด
งูกระบาอันหยังนี่
โหโหคิดจิกโหคิดลองคำ
แม่นคือหัวแค่คำนี่
เบิ่งก็โหนะคือโหคิดลองคำ
เออเด้มาอย่างน้อยนึงมีเอมัน
เขาเอิ้นงูงูปะข้าง
นี่ได้
ภาษาไทย
พิษแห้งเพิ่นพี่เนาะ
อืม
โอ้โห
คน
งูกระบาทุกคนงูกระบานี่นี่พิษหายแห้งเลยถ้าว่ามัน มันตอดหรือมันกัดนะ อ่าเลือดห่อเนี่ยว่าจะอ้อทุกคนโม่เลยนะ นี่นี่ กับแก้ทุกคนเลย อืม นี่ อืม เชื่อนะ โอ้ มันมากินอุ้ย โอ้ไปเลย เอา เดี๋ยวมัน เอาเอาหมูหุงท่า ใส่ท่า
จักใช้ท่า
กินไปกินตอนตอนเที่ยงกันเนี่ยหุงกะ
ยังขึ้นได้เยอะ
เที่ยงคืนเลยยังมีมาอยู่
อ่าทุกคนเอ้ยอากาศก็เริ่มหนาวแล้วบ้านนี้ได้ ว่าพอดีว่าซะมันมีพอดีนะมันหนาวเลยบ้านแต่เฮาบัด
มันเกิน
อืมเอา
หลาย
อันนี้แม่นปลาที่ได้มาทุกคนเลย ก็สิปิ้งได้บัดนี้เลยนะ ถือว่าได้แล้วเติบนะ
เห็นไหม พยายามมันเบ็ดนำกันนะ
แล้วกดก็ได้เลย อิ่มเนาะประเสริมเนาะขนาดนี้
บ่
มันกินยังวะ
มันเบ่งเด้
มันเบ่งเบ่งน้ำพุ่งน้ำมันซื่อๆดอก
อ๋อ
หาไม่ปิ้งไหม ทำแบบแบบไปใต้เห็ดแห้วใส่กันนะ เอาเอาข้าวเปลือกมาทำไม่ใช่กินยังไงกัน
เอา
เอาก่อน
ตอนนี้เฮาแล้วบัดนี้เลย นี่
ก็ไปนำทางกะนกย่างนกเจ้า
เอาคักๆเลยบัดนี้ทุกคนเอ้ยบัดนี้เอา
อยู่เลย
ไปได้หนาวบ่โต หืม
อย่าหนาวแล้วมัน
อย่าหนาวนะ
เออ
โอ้ยเนาะ ป่านี่มียังมาอยู่สี่ปีเลยป่านี่ ปีเท่าละสอง
อืมหาปีก็ได้
หาปีนี่เนาะ เดี๋ยว อืมนภาน้อยหิวแล้วบาดนี้
อืม หิวละ
สุกอยู่บ่ปลานะ
อืมอืม
หื
ชุกอยู่
เออ ถ้าถ้ากินพร้อมกันไม่ได้ หิวแห้ง
เออ อืมได้แล้วหิวแห้งละ
<laughs> เอาคะแนนเดี๋ยวปลาหลาย มักปิ้งกับปิ้งมักจี้กับจี้เลยนี่ เอา หิวข้าวแห้ง
บ้าเอากินก่อน
กินแมงดา ว่าชี จี้แล้ว ตำเจียวแมงดา ทนไม่ไหว หิวข้าวแห้งโพด ตอนนี้เก้าโมงแล้ว อืม คัก มาแต่ละเทือกอะ กินแต่ปลาทุกคนเนอะ พอได้กิน
พอแต่หอยหมูลงหวยบ่
อืมหอยหมูก็เห็นด้วยจิ้มก็เห็น
ใหม่ๆเลย
ปีใหม่
วางแรงนี่ วางแรงวางหาหกโมง
ได้ซะแม่นใหม่เลย
ใหม่แล้วได้
ยัง
อ่าเกือบเลยได้นะ โอ้ งามเลยเอา
เราขี่
ๆบ่ได้ถือมันนะ บ่ได้ถืออันเล็งมา
โอ้โห กินแล้วบ่
อืมเนี่ย นี่
ตามใช่ไหม ตามเขาลงกันมัน
นี่
อืม
อืม
โอ้แสดงว่า
เอาเฮ็ดเลยบาดนี้
ไปสามครับมา
หกหกหนึ่งเด้อ
อืม
หกหนึ่ง นี่ นี่ เฮาเฮาคุกซึกกระซ้ำมาได้มัน คุกห้องฮับมีไว้น้อยโพดคุกกันเลย
เราจะเก็บ หกใหญ่พอเนาะ
อืม
โอ้เข้ากันคักขนาดนี้หอมคักเลย คันแซ่บบ่คอยเด้อคันบ่แซ่บแล้วติผู้ปรุง
โอ้ย
อืม โอ้ตัว แผ่นคกเลย แต่ตำแห้งบ่ได้ได้
เห็นหน่วยไหม้เลยได้กระชามนี่นะ
อืม
อ๋อตัวไม้เลยตัวนี้นี่
กินข้าวกันทุกคน
นี่ ว้ามันครับตัวนี้ ตัวนี้โอเคป่ะตัวนี้
อืมสุกแล้ว
โอเคนี่ตัวนี้อีนี่ ตัวนี้อีนี่
มันยังอยู่ได้บ่ไกล
เออย่างกับตุกโตอันนั้นกับนั่นเอา
มามามา
ไป เข้าแล้ว
เอาอะไร
อืม นี่
แน่โอ้ย
นี่ ยังอี
ป่านะ
สามปี
อีกสามอีกสาม
กินท่าแล้ว
ห้าปิ้งบ่ เอา
ลุยลุยลุย
ลุยเลยลุยเลย
เปิดตะวันกลาง มีแต่ปลา พอดีกิน มะฮุ่งกะ ฟักเอาครึ่งนึง มาทุกคนมากินข้าวแรกน้ำกันทุกคนนะ
เกิดขึ้นค่ะ
อืม
ตัวบอกยังมวนกันนั้น
อยู่ข้าว
เย็นก็เย็น
คนมันหิวอ่ะเนาะ
มากระหนาว เคยสองไหม
มาทุกเขานะ
แบบนี้เลยนะ เอากันจนจาน โหดมันเลย
เขาให้พอ
บูนไป
ก็หายบ่ โอ้ตัวมีหายอี
อืม
โอ้
มาไกลแล้ว
นี่
มันยังเฮ็ดหายอยู่บ่
อยู่ข้าวทุกคนอืม
เป็นไงล่ะ ปลาหัวแหลมนะ คือปลาคอปะ
คือบ่คอ แซ่บจะบ่คออยู่บ่
เอา
ว้าวนะเฮา
ตัวนี้อีกมั้ย
คือว่าตัวนี้ยังต้องเห็นนะ
ท่านเห็นก็มาแล้วบัดนี้
ตะกดอืมตุ่ม
อืมคนเด้อ
สองสอง
มึงมึง
เนี่ย
ปลาปลาซิวอันนี้เฮา อืมปลาซิว
เอาดอกบ่
คักๆเลยปลาซิวนี่
โอ้ยเอาถิ่มได้ไหมเจ้า
ก็มือที่นะ
ห่วย
ชิญอนทิม
โอ้ยสิย่อนถิ่มได้
อืม
เบิ่งเบิ่งทีมเริ่มเลย
สิบโมงกินข้าวทุกคนเลยจ้าว่าหิวคักๆมันเลย โอ้ คักเลยทุกคนเลยเอ้า มื้อนี้หนาว เสื้อๆแล้วสิพิงไฟแล้วก็สินอนแล้วทุกคนเลยมื้อนี้ มื้อนี้หนาวหนาวจะว่ามื้ออื่นก็สิหนาวต่อไปวันนี้เลิกกันเบิ่งๆสถานการณ์ทุกคนเลยเอ้ามื้อเช้าจะว่ากันไหมทุกคนเลยได้ปลานั่นเลิกกันเบิ่งๆกันทุกคนเลยเอ้าบ๊ายบายทุกคน